โอ้นะคะ วันนี้งานช้างวันสุดท้ายนะคะ เราจะไปดูพี่สร้อยอาบน้ำยังจุใจกันนะคะ
ซุ่มซ่ามจริงๆเลยเดินถอยหลังแล้วก็สะดุดขาตัวเอง
อะไรนะลิน
น้องหลินซุ่มซ่ามจริงๆเลยเดินสะดุดขาตัวเอง
โอ้ดูข้างหน้าด้วยดูสายไฟ
น้องหลินซุ่มซ่ามากเดินสะดุดขาตัวเอง
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำให้พี่สร้อยกันนะคะ อ่าเจอนะเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะพี่สร้อยเนาะ เจอกันใหม่ปีหน้างานช้างนะคะ ปีนี้ก็อาบน้ำนะคะรอรถมาแล้วนะคะ รอรถมาแล้วพี่สร้อยนะคะรถน่าจะมาช่วงบ่ายนะคะ ไม่รู้ว่าบ่ายเท่าไหร่นะคะ โอ้กินน้ำนะคะ กินน้ำ อาบน้ำที่งานช้างวันวันนี้ก็ น่าจะเป็น ก่อนกลับบ้านนะคะ วันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับภารกิจนะคะ มาแสดงงานช้างนะคะ ว้าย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 
โดนแกล้ง
โดนแกงแม่เลย
เป่าน้ำ
พี่สร้อยพ่นมาทางนี้เร็วพ่นมาให้น้องเร็วลิ้นไม่ต้องลงลูก
เป่าน้ำปูด
ปูดเลยนะ
ปูดเลยปูดเลย
ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ข้างสนามนะคะ
โอ๊ย
กองเชียร์ดีใจนะ โอ้โห
เป่าอีกเป่าอีกเป่า
อย่าเป่ามาหาแม่เด้อ
มาหาหนูเหมือนกันนะ
นู่นเป่ามาหาสองตัวนะนู่น
เห็นไหมเขาแกล้งแม่
อย่าแกล้งแม่เลย แม่หนาวแล้ว
อย่าแกล้งน้องน้องก็กลัวเหมือนกัน
น้องกลัวหนาวเหรอ
มาแกล้งแม่
แกล้งพ่อดีกว่าสร้อย
แกล้งพ่อเลยใช่
แกล้งพ่อเลยพี่สร้อยเฟส
เอาพ่อเอาพ่อ เอาพ่อให้เปียกเลย
ลิน
แล้วพ่ออยากไปหาพ่อ
ไม่เอา
เนี่ย
<laughs> รอดูว่าดุยจะตกกันไหมนะพี่สร้อยเอาเลยพี่สร้อยว่ายน้ำไปเลย เออเออว่ายน้ำไปเลย ไปแล้วนะคะข้ามไปเลย พี่สร้อยเพชร สนุกเขาใหญ่ละค่ะว่ายไปเลยเอาว่ายไปหาปูเร็ว เร็วให้ดู อ่ะความพ่อลงเลย ความพ่อลงเลย
เขาเดิน
<laughs> ลิ้น
หนูว่าพ่อ
พี่สร้อยเร็วๆแกล้งพ่อเลย พี่สร้อยนิ่งๆไหมฮะเออจะไปดีไม่ไปดีวะจะเอายังไงดีวะ นู่นขึ้นไป พี่สร้อยให้พ่อเปียกไปด้วยสร้อย แล้วจะกลับบ้านแล้วให้พ่อเปียกไปด้วยเลย ก่อนกลับบ้านวันนี้นะดูดำผุดดำว่ายนะบ้านเราก็ไม่มีสระแบบนี้นะคะ โอ้ยเขาเล่นสบายใจเลยนะคะ เอาเอาเลยเอาเอาเอา เอาเลยเอาเลยเป่าเอาเป่า
แล้วตูดพ่อเปียกแล้ว
<laughs> สบายใจเขาละนะคะ
แกล้งพ่อให้เสร็จ
แกล้งพ่อให้เป็ดเลย
ว้าแกล้งแม่เสร็จแล้ว
แกล้งแม่ทำไมเยอะ
ไม่รู้พี่พลอยอย่าดื้อพี่พลอยดื้อเลยไม่ต้อง
มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ เอาเอาจะยังไงเนี่ย เอาไงก็เอาเร็วเร็ว
เอามันได้
มันจะเปียกกางเกง สายเพชรพอใจยังเลิกขึ้นมาเยอะ เร็วจะกลับบ้านแล้วเด้อมาเร็ว
เขายังชอบใจอยู่
เร็วไปไปไปเร็วผมมองนั่น ดูกองเชียร์นะคะกองเชียร์อะไรเนี่ยกองเชียร์
ใจดี
โอ้กองเชียร์ อ่ะแกล้งพี่ลิ้นเลยแกล้งพี่ลิ้นเร็ว
ๆพี่ลินอยากเปียกมากตอนนี้
เออพี่ลิ้นอยากเปียกเด้อ เดี๋ยวไม่ เป่าอ่ะเป่าเร็วเอา เป่าเลย โอ้ย ไม่โดนแม่หรอก ไป น้องลิ้น ลิ้น อาบแล้วเสร็จแล้วนะคะขึ้นแล้วนะคะ พี่สร้อยเพชร โอ้ขึ้นมาแล้ว <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะกันตุ๋ยตุ้ย
มาถ่ายพี่สร้อย
เอาก็อยากเดินมาสายพี่สร้อยเล่นน้ำไง
ซีพี่สร้อย
พ่อรีบเกินเนาะ
เอฟซีใคร
เอฟ ซี พี่สร้อยเพชร หนูเป็น เอฟ ซี ใคร ดู เอฟ ซี พี่สร้อยเพชรนะคะ มาถึงแล้วนะจ๊ะ พักผ่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ subscribe ให้กับสร้อยเพชรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ